สวัสดีครับเพื่อนๆบ้านสวนลุงติ่งนะครับ วันนี้ผมจะมาทำการแยกหน่อเจ้าหูช้างด่างเหลืองต้นนี้นะครับ ตอนที่ผมได้เข้ามา ปลูกเนี่ยก็สูงแค่ประมาณคืบเดียวนะครับ ตอนนี้ลูกหลานเขารอบๆต้นเนี่ยน่าจะมี 5-6 ต้นนะครับ วันนี้ผมก็เลยคิดว่ามันเริ่มหนาแน่นนะครับ เดี๋ยวเรามาแยกกันนะครับ เพื่อนๆเพื่อนๆบ้านสวนลุงติ่งครับ เจ้าหูช้างด่างเหลืองต้นนี้นะครับ เป็นต้นที่ผมปลูกไว้ด้วยหน่อ สมัยก่อนนานนะฮะต้นนั้นต้นสูงประมาณคืบเดียวนะครับ หลังจากนั้นเขาก็โต แข็งแรงดีนะครับ ตอนนี้น่าจะ สูงหลายเซนหลายสิบเซนเลยนะครับ มีลูกหลานรอบต้นเยอะมากนะครับเพื่อนๆดูคร่าวๆจากสายตาเนี่ยน่าจะได้สักราวๆ 5-6 ต้นนะครับ เดี๋ยวผมจะมาเอาเขาไปแยกนะครับ วันนี้เราก็จะให้แม่เขาดูรากที่อยู่ในน้ำผมเลี้ยงแบบหล่อน้ำนะครับ เพื่อนๆกระถางก็ใบใหญ่เหมือนกันนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวเราไปแยกกันครับ เจ้าหูช้างด่างเหลืองต้นนี้เนี่ยจะไม่ค่อยด่างเท่าไหร่นะครับ แต่คิดว่าน่าจะมีเชื้อด่างอยู่บ้างนะครับ ดูจากใบก็ยังมี หลงเหลืออยู่นะครับ เดี๋ยวผมจะเอาเขามาไว้ในตรงนี้นะครับ ส่วนแม่เขาเดี๋ยวอาจจะเก็บไว้ในที่เดิมนะครับ ลูกๆก็เดี๋ยวเอาแยกลงกระถางไปเรื่อยๆนะครับ แล้วมาดูเขาเติบโตแล้วจะด่างไหมนะครับ อีกทีนะครับเพื่อนๆมาลุ้นกันนะครับ เดี๋ยวผมเขายกเขาออกจากกระถางเลยนะครับ ครับ เดี๋ยวเรามาลองไล่รากกันดูนะครับผม รากเต็มเลยนะครับ ไม่รู้มีไข่หรือเปล่านะครับโอ้โหรากแน่นมากนะครับโอเคครับเพื่อนๆเดี๋ยวผมมาจัดการเขาก่อนนะครับ ผมได้ลักษณะเหมือนไข่มาหนึ่งใบนะครับ ออกจากขาวๆมีเหมือนมีหน่อนะครับหักมาจากรากเขานะครับ ดูจากต้นลูกๆเขาเนี่ยจะติดอยู่กับโคนแม่มากๆเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะรื้อต่อไปนะครับเพื่อนๆ เสร็จแล้วจะตัดเขาแยกออกมานะครับ ต้นแรกนะครับเพื่อนๆผมตัดไปตรงนี้นะครับ อึ๊บ ออกมาแล้วนะครับ รากเขาค่อนข้างจะรกติดนะครับ นี่นะครับ ได้มาแล้วครับหนึ่งต้น สูงประมาณคืบครึ่งนะครับ แข็งแรงสมบูรณ์มากนะครับต้นนี้ นี่นะครับ เหมือนจะมีความเหลืองๆอยู่นิดนึงนะครับ แต่ไม่ชัดนะครับ เดี๋ยวไปทำไปเรื่อยๆนะครับเพื่อนๆเสร็จแล้วเดี๋ยวผมมานับให้อีกทีนะครับ ว่าได้ทั้งหมดกี่ต้นนะครับ เรียบร้อยนะครับ เพื่อนๆเรียบร้อยละ ต้นใหญ่เนี่ยผมตัดรากออกไปบางส่วนนะครับ เยอะเลยยังไม่ได้รื้อไข่อีกน่าจะมีอีกนะครับ แต่ที่ผมหาเจอเบื้องต้นเนี่ยตอนนี้ผมล้างพวกหน่อเรียบร้อยนะครับ หน่อได้มาประมาณ9หน่อนะครับ ส่วนพวกไข่เนี่ยน่าจะประมาณ10กว่าฟองนะครับ แต่น่าจะยังมีเหลืออยู่ในนี้อีกนะครับ เดี๋ยวเราค่อยมาตามอีกทีนะครับ เดี๋ยวผมจะจัดการกับเจ้าพวกนี้ก่อนนะครับ ให้เรียบร้อยก่อนนะครับ ตรงแผลเนี่ยเดี๋ยวอาจจะทาปูนแดงนิดนึงนะครับกันเชื้อราเข้าไปในแผลเขานะครับ เสร็จแล้วก็จะปลูกนะครับ ปลูกเสร็จแล้วเดี๋ยวผมมาถ่ายเพื่อนดูอีกทีเลยแล้วกันนะครับ จะได้รวบรัดนะครับ ไม่ต้องยาวมากนะครับคลิปนี้ ก็แสดงว่าต้นหนึ่งเนี่ย พอแยกแล้วเนี่ยได้เป็นสิบสิบเลยนะครับ ถ้าเขาเห็นตอนนี้ก็ ไข่รวมต้นที่เป็นหน่อเนี่ย20แล้วนะครับผม เดี๋ยวมาดูกันตอนปลูกเสร็จนะครับ ขอบคุณครับเพื่อน ทาปูนแดงกันเชื้อราเข้าเชื้อโรคเข้าสู่แผลนะครับ เดี๋ยวรอปูนแดงแห้งนะครับ ระหว่างรอ เดี๋ยวก็จะได้ ไปรื้อรากที่ยาวๆพวกนี้ว่าจะมีไข่ปนอยู่อีกไหมครับ เพราะที่ได้มาก็เยอะพอสมควรแล้วนะครับ เนี่ย โอเคครับเพื่อนๆ เดี๋ยวมาเสร็จแล้วมาดูกันอีกทีครับ วันนี้แดดเริ่มไล่แล้วนะครับ เดี๋ยวตัวไข่ ที่ได้รื้อมาเยอะมากนะครับ น่าจะเป็น20ฟองเลยนะครับ กับต้นใหญ่ที่ปลูกเรียบร้อยนะครับ ต้นแม่นะครับ โอ้โห ต้นเดียวนี้ให้ลูก หลายสิบเลยนะ 30-40 ต้นเลยนะครับ สุดยอดจริงๆครับ ต้นแค่นี้นะครับ นี่คือลูกๆที่ผมแยกแล้วนะครับ แต่แดดเริ่มออกแล้วนะครับ เดี๋ยวจะร้อนกว่านี้นะครับ ผมขออนุญาต เอาพวกนี้เข้าที่ร่มลำไรก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวไข่ผมมาทำอีกทีนะครับ วันนี้ลาไปก่อนนะครับ เพื่อนๆขอบคุณครับที่ติดตามดู หูช้างด่างเหลืองที่แยกหน่อแล้วก็หาไข่นะครับ นี่ผมหาไม่ละเอียดนะครับ ยังได้เยอะขนาดนี้นะครับ ส่วนวัสดุปลูกเก่าเนี่ยผมใส่กลับไปหมดเลย น่าจะมีไข่เหลืออยู่ในนี้อีกเยอะเลยนะครับ แต่ผมไม่มีเวลารื้อนะฮะเพราะว่า เขาไซส์ใกล้ๆกับมะพร้าวสับนะครับ ต่อไปเวลาปลูกสงสัยต้องใช้ วัสดุปลูกที่เล็กๆนะครับ จะได้แยกไข่กับมะพร้าวสับได้ง่ายกว่านี้นะครับผม โอเคครับ วันนี้ลาไปก่อนขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับผม สวัสดีครับเพื่อนๆ